เจ้าเหมียวน้อย เจ้าเหมียวน้อยกินนมกัน น้องเหมียวน้อยกินนมชง กินนมแพะ นมแพะชง ครับหลวงปู่ย่องมาดูลูก ของแม่น้ำตาลลาย แม่น้ำตาลลายพาลูกมาหลบอยู่ด้านนี้แล้ว นอนนอนกันกองครึบเลย นอนกันอยู่ตรงนี้นะ นอนตรงนี้เลยโอ้โห นอนกันเต็มเลย แสงอาจจะ แสงอาจจะมืดนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรเนาะ คือแสงข้างนอกมันสว่าง เห็นเจ้าเมียวเมียวอยู่ข้างเงา ข้างเงา เงาหลังคานะครับ เขานอนพักผ่อนกัน อย่างมีความสุข ขอนอนหลับ สบายสบายเน้อเจ้าเหมียวเน้อเจ้าบุญทั้งห้า บุญจริงๆบุญสมชื่อเลย แม่น้ำตาลายก็นอนอยู่ตรงนี้เลย นอนอยู่ใต้ ใต้โต๊ะ ใต้ ใต้ชั้นวางของ นอนกับดินเย็นสบายดีครับ แม่น้ำตาลาย แม่น้ำตาลายคะ หลวงปู่มาเยี่ยมลูกหน่อยเนอะ นอนหลับสบายดีนะคะ พักผ่อนยามบ่ายเนาะ พักผ่อนเยอะๆเนอะ คุณลูกๆก็นอนอยู่ตรงนี้กัน นอนอยู่ตรงนี้ ใต้เงามืดครับ มองเห็นกันไหมเอ่ย มองเห็นไหมเอ่ยหลวงปู่พยายาม เข้ามาเขาใกล้ๆเขาเนี่ย ให้เขาได้รู้จักหลวงปู่เยอะๆได้รู้จักหลวงปู่เยอะๆครับ เขาก็ลองดูเนาะเขานอนอยู่ตรงนี้ครับ <laughs> นอนอยู่ตรงนี้ครับ ไม่รบกวนเขาแล้วเขาจะพักผ่อนเนาะหลวงปู่ไปแล้วนะ ปู่ไปแล้วนะครับ สาวชาลี เด็กหญิงชาลี เด็กหญิงชาลีจะหลับแล้วจะหลับแล้ว นี่เด็กหญิง ชานม หญิงชานมก็จะหลับแล้ว หลับแล้วหลับกันแล้ว กำลังนอนหลับกันละ ยามบ่ายๆนะอากาศ อากาศอบอ้าวนอนหลับกันเป็นแถวๆเลยครับ ชานมชามะนาว อันนี้ข้าวเหนียว ตอนนี้อีกสองชีวิตนอนอยู่ในนั้น นอนอยู่ในนั้นครับ หลับกันดีๆนะ หลับกันให้อิ่มๆนะครับจะได้โตไวๆ กินเยอะๆโตไวๆเป็นเด็กดี เป็นเด็กดีนะคะ เป็นเด็กดีนะคะ ทำดีๆนะคะ ชาตินี้เกิดเป็นแมว สร้างความดีไว้นะคะ เดี๋ยวชาติหน้าจะเกิดเป็นคนบ้างนะคะ ครับสำหรับคลิปวันนี้หลวงปู่ขอนำภาพ อันน่ารักน่ารักของน้องๆเหมียว ให้กับ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมกันครับ ก็ขอความสุขจงมีแด่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกท่าน ทุกคนเทินสาธุสาธุสาธุ เจ้าข้าว เจ้าข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเหรอคะเอาข้าวเหนียวเหรอคะ ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สาธุสาธุสาธุ